เมื่อหญิงสาวโฉมงามถูกหักอกโดยสามีผู้เป็นที่รัก เธอจึงตัดสินใจพลิกผันตัวเอง กลายเป็นสาวขายบริการ เพื่อแก้แค้นผู้ชายให้กับผู้หญิงทุกคนที่ได้ชื่อว่าเป็นภรรยา สวัสดีครับ ตอนนี้คุณอยู่กับ COOL SPOIL และหนังในวันนี้ที่ผมจะมาสปอยก็มีชื่อเรื่องว่า Er Woo Dong บุปผาเลือด เรื่องราวจะเป็นอย่างไรไปรับชมกันได้เลยครับ ณ ประเทศเกาหลี ปี หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า สมัยของพระเจ้าซองจง มีหญิงงามคนหนึ่ง ลูกสาวของเสนาบดีพัก เธอชื่อว่าเฮอิน เธอเป็นหญิงงามที่ชายใดก็ต่างหวังจะได้มาครอบครอง นางมีคนรู้ใจอย่างมูกง ผู้ที่หวังว่าวันหนึ่งเมื่อเขาได้เป็นขุนนาง ท่านเสนาบดีพักจะยกเฮอินให้กับเขา เวลาผ่านไปหนึ่งปี ณ หอนางโลม มีชายผู้เป็นญาติของกษัตริย์ ชื่อว่าลีดง กำลังสนทนากับเหล่าขุนนางถึงเรื่องหญิงงามในเมือง อยู่ๆ ก็มีขุนนางคนหนึ่งเสนอชื่อเฮอิน ลูกสาวของท่านเสนาบดีพัก ขุนนางคนนั้นได้บอกว่าการที่จะได้นางมาเป็นคู่ครองนั้นเป็นเรื่องที่ยากมาก ต่อให้เป็นลีดง ผู้เป็นญาติของกษัตริย์ ก็ไม่น่าจะได้นางมาง่ายๆ เพราะว่าเฮอินนั้นเธอเป็นหญิงสาวที่มีความรู้และความสามารถมาก ลีดงได้ยินอย่างนั้นจึงเกิดความอยากจะเอาชนะขุนนางในวงเล่า เช้าวันต่อมาลีดงเข้ามาแสดงตัวกับเสนาบดีพักว่าเป็นญาติของกษัตริย์ ก่อนที่จะเข้าไปหาหลาน ผู้ที่ตอนนี้มีตำแหน่งเป็นถึงกษัตริย์ ทั้งคู่พูดคุยสารทุกข์สุขดิบกัน ก่อนที่ลีดงนั้นจะขอร้องอะไรบางอย่างจากหลาน ตัดมาที่มูกง ตอนนี้เขาได้เป็นขุนนางเรียบร้อยแล้ว เขาก็เลยรีบขี่ม้ามาที่บ้านของเฮอิน เพื่อที่จะมาขอเธอแต่งงาน แต่ว่าพ่อของเธอกลับให้คนในบ้านจับตัวของเขาไว้ และทำการตีซะอย่างนั้น มูกงถึงกับงงว่ากูทำอะไรผิด พ่อเฮอินบอกกับเขาไปว่าขุนนางแค่พยายามไม่พอ มันต้องเป็นมาตั้งแต่เกิด ก่อนที่จะสั่งให้ตีต่อและลากมูกงออกไปจากบ้าน เป็นจังหวะเดียวกันกับที่ลีดงขี่ม้าเข้ามาที่บ้านของเสนาบดีพัก เสนาบดีพักต้อนรับการมาของลีดงเป็นอย่างดี เขาให้ลูกสาวมาเสิร์ฟน้ำตามมารยาท ลีดงที่ได้เห็นเธอก็ชมแบบชุดใหญ่ ก่อนที่จะขอตัวออกไป ลีดงกับเสนาบดีพักพูดคุยกันถึงเรื่องการยกลูกสาวให้กับเขา เสนาบดีพักเหมือนจะให้ลูกสาวเป็นคนตัดสินใจเรื่องนี้เอง แต่ลีดงมีไพ่ตาย เขาเสนอตำแหน่งที่สูงขึ้นให้กับเสนาบดีพักเพื่อเป็นการติดสินบนหากเขาได้แต่งงานกับเธอ ในคืนนั้นมูกงก็แอบมาคุยกับเฮอินอยู่ที่ข้างบ้าน ทั้งคู่พูดคุยกันด้วยความคิดถึง เพราะว่ามูกงได้รับตำแหน่งเป็นนักการทูตที่ประเทศจีนหนึ่งปีเต็มและเพิ่งจะได้กลับมา เขาได้มอบของที่ระลึกให้กับเฮอิน และก่อนที่มูกงจะไป เขาได้ชวนเธอหนีไปกับเขาด้วย แต่เฮอินเธอกลับไม่ตอบอะไร เช้าวันต่อมาขณะที่เฮอินกำลังนั่งอ่านหนังสืออยู่ พ่อของเธอก็เข้ามา บอกให้เธอออกไปเที่ยวกับลีดง และตอนที่ทั้งคู่กำลังออกไป มูกงก็เข้ามาเห็นพอดี แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ครับ ทั้งคู่พากันมาเที่ยวที่น้ำตก ลีดงแต่งกลอนสด โชว์ skill ให้กับเฮอินดู ชมเธอต่างๆ นานา ก่อนจะบอกประโยคโปรโมชั่นแรงไปว่า
ข้าหวังอยากแต่งกลอนร่วมกับเจ้า ได้ลืมตาตื่นมาพร้อมกับเจ้า ได้นอนหลับตาพร้อมกับเจ้า ข้าคงจะมีความสุขยิ่งนัก
เฮอินทนความเลี่ยนไม่ไหว ก็เลยชวนลีดงกลับบ้าน แต่พอเธอลุกขึ้น ลีดงก็จัดโปรแรงๆไปให้อีกหนึ่งที โดยการเก็บดอกไม้ให้เธอเอาไปไว้คั่นหนังสือ พร้อมกับประโยคเลี่ยนๆอีกว่า
มันจะทำให้เจ้าจดจำข้าและฝันถึงข้า
เฮอินได้ยินประโยคแบบนั้นถึงกับเก็บอาการไว้ไม่อยู่ ในคืนนั้นขณะที่เฮอินกำลังอ่านหนังสืออยู่ อยู่ๆ เธอก็เอาห่อของที่ระลึกที่มูกงให้ไว้มาเปิด ด้านในห่อนั้นมันคือปิ่นปักผมที่ประกอบไปด้วยทองและหยกสุดสวย เฮอินเอาปิ่นนั้นมาลองใส่ แต่กลับไม่รู้สึกอะไร เธอเลยเปิดหนังสือ ไปดูที่ดอกไม้ที่ลีดงให้ไว้ตอนที่ไปเที่ยวด้วยกัน ทำให้เธอคิดถึงลีดงขึ้นมา เธอเลยตัดสินใจแต่งงานกับลีดง มูกงเมื่อได้รู้ข่าวว่าเฮอินกับลีดงแต่งงานกัน ก็ได้แต่นั่งเสียใจมองรูปวาดของเฮอินอยู่ที่บ้าน และในคืนนั้นหลังจากเฮอินกับลีดงได้แต่งงานกันแล้ว ทั้งคู่ก็เริ่มมีอะไรกันเพื่อเป็นการลงชื่อการเป็นเจ้าของกันอย่างถูกต้อง หลังจากที่ทั้งคู่แต่งงานกันได้ระยะหนึ่ง ลีดงก็เริ่มหมดโปรเขามาที่หอนางโลมเพื่อดื่มและเที่ยวผู้หญิงตามภาษาของหนุ่มเพย์บอยเหมือนเดิม อวดกับบรรดาเหล่าขุนนางว่าลูกสาวของท่านเสนาบดีพักนั้นแจ่มโคตร โดยมีมูกงแอบดูพฤติกรรมเพย์บอยอยู่ห่างๆ หลังจากที่ดื่มได้ที่ลีดงก็ควงสาวเดินกลับบ้าน แต่ระหว่างทางเขาได้พบกับมูกงที่มาดักรอเขา เพื่อที่จะขอร้องให้ลีดงหยุดทำร้ายจิตใจของเฮอิน ลีดงไม่พอใจเลยตบสั่งสอนมูกงไป แต่มูกงจับมือของเขาไว้ได้ ก่อนที่จะเหวี่ยงลีดงลงไปนอนกับพื้น ทางด้านของเฮอิน เธอกำลังนั่งอ่านหนังสือ รอการกลับมาของสามีอยู่ที่ห้อง อยู่ๆ ก็มีเสียงมีอะไรกัน ดังออกมาจากบริเวณบ้าน เธอเลยเดินออกไปดู ก็เจอเข้ากับลีดงที่กำลังมีอะไรกันกับสาวที่มาจากหอนางโลม เฮอินถึงกับเข่าอ่อน ร้องไห้เสียใจกับสิ่งที่สามีอันเป็นที่รักของเธอทำกับเธอ เช้าวันต่อมาเฮอิน เธอถามกับลีดงว่าสิ่งที่เขาทำเมื่อคืนทำลงไปเพราะความเมาหรือเปล่า แต่กลับโดนลีดงด่ากลับดูถูกเธอต่างๆ นานาว่าเป็นภรรยาที่ไม่ดี ก่อนที่เขาจะเดินจากเฮอินไป ทิ้งให้เฮอินร้องไห้อยู่อย่างนั้น และในคืนหนึ่งหลังจากการทำงาน ลีดงในสภาพเมากลับมาหาเฮอินที่บ้าน เพื่อที่ต้องการจะมีอะไรกับเฮอิน แต่ว่าเธอยังมีอาการงอนเขาอยู่ เธอเลยถามลีดงไปว่าคนที่โปแรงๆตอนนั้นหายไปไหนแล้ว ลีดงเมื่อได้ยินแบบนั้นเขาก็บอกกับเธอว่าเธอมีหน้าที่ให้ความสุขกับเขาเท่านั้น ก่อนที่จะจู่โจมแบบไม่ให้เธอตั้งตัว และเหตุการณ์ทั้งหมดก็มีมูกงเฝ้าดูอยู่ไม่ห่าง เช้าวันต่อมาเฮอิน เธอเดินทางมาหาพ่อเพื่อที่จะขอความช่วยเหลือ แต่ทว่าเฮอินเธอกลับโดนพ่อไล่กลับไป เธอหมดหวังกับชีวิตคู่ของเธอ เธอจึงไปที่แม่น้ำหวังจะฆ่าตัวตาย แต่ก็ได้มูกงมาช่วยชีวิตเอาไว้ มูกงชวนเฮอินให้หนีไปอยู่ด้วยกันอีกครั้ง แต่เธอกลับปฏิเสธ เพราะว่าเธอตั้งใจจะสู้กับสามีและชายทั้งประเทศ เธอจึงขอร้องให้มูกงช่วยในการต่อสู้ครั้งนี้ด้วย เธอศึกษาเกี่ยวกับการเป็นกีแซงหรือเกอิชาอย่างตั้งใจ และหลังจากที่เธอศึกษาตำราจบ เธอเปลี่ยนชื่อของตัวเองใหม่ จากเฮอินเป็น Er Woo Dong เพื่อเริ่มแผนการในครั้งนี้หนึ่งปีต่อมา ณ หอนางโลม Er Woo Dong เธอคือกีแซงหรือเกอิชาที่มีชื่อเสียง เพียงแค่การแสดงเท่านั้นก็ทำให้ชายใดที่ได้มองถึงกับหลงไหลโดยที่ไม่ต้องเปลื้องผ้าแม้แต่ชิ้นเดียว ผู้ชายในหอนางโลมหลายคนยอมต่อคิวเพื่อเปย์ทรัพย์สินอันมีค่าให้กับเธอ แต่เธอกลับไม่สนใจทรัพย์สินพวกนั้นเลย วันหนึ่งขณะที่เธอกำลังซ้อมเล่นพิณอยู่ ก็มีขุนนางคนหนึ่งแอบเข้ามาหาเธอที่ห้อง เขาพูดกับเธอว่าเขายอมทำทุกอย่างเพื่อให้ได้มีอะไรกับเธอ เธอเลยตอบแบบสนุกปากไปว่า ถ้ายอมสละชิ้นส่วนบนร่างกายของตัวเอง เธอจะยอมมีอะไรกับเขาด้วย เช้าวันต่อมา ขุนนางคนนั้นตรงไปที่ร้านตีดาบในทันที เขาพุ่งไปหยิบเหล็กร้อนจากเตาเผา มาจี้ที่แขน สลักคำว่ารัก Er Woo Dong แบบไม่คิดอะไรเลย ในคืนนั้นเขาเข้าไปหาเธอ โชว์แผลเป็นสดๆให้กับเธอดู Er Woo Dong เธอดูพอใจกับสิ่งที่เขาทำ เธอก็เลยเปิดผ้าปิดหน้าออกก่อนที่จะเปิดส่วนอื่นๆให้เขาเข้าไปจัดการได้ตามสบาย และในเช้าวันต่อมา คนตีดาบที่ได้เห็นเหตุการณ์ในวันก่อน ก็เอาเรื่องที่ขุนนางใช้เหล็กร้อนจี้แขนไปเล่า เรื่องราวก็ได้แพร่ออกไป ดังจนขนาดไปถึงหูของกษัตริย์ ในวันหนึ่งหลังจากการแสดงก็มีขุนนางอีกคนเข้ามาหาเธอ เพื่อที่จะขอมีอะไรด้วยตามเคย เขาพูดเหมือนกับขุนนางคนก่อน แต่รอบนี้ขุนนางคนนี้ได้เตรียมตัวมาเป็นอย่างดี เขาได้มอบนิ้วก้อยอันเป็นที่รักของเขาให้กับเธอ เธอก็เลยมอบร่างกายอันเป็นที่รักของเธอให้กับเขาไปด้วย ดูเหมือนว่าตอนนี้เธอกำลังจะหลงไหลในอำนาจเสน่ห์ของเธอ โดยไม่รู้เลยว่ามูกง คนที่เป็นทุกอย่างให้เธอ เฝ้าดูแลเธอตลอดเวลา เจ็บปวดกับการกระทำของเธอมากขนาดไหน เขาเดินออกมาด้วยอาการเสียใจ ก่อนที่ Er Woo Dong จะเดินตามมาขอบใจมูกงที่ช่วยเธอมาตลอด เขาเรียกเธอเฮอิน แต่เธอกลับบอกเขาว่าเฮอินมันตกน้ำตายไปแล้ว ก่อนจะเดินจากมูกงไป ทิ้งไว้ให้เขาตะโกนร้องเรียกเฮอินอยู่ตรงนั้น เธอก้มหน้ารับบทบาทการเป็น Er Woo Dong ต่อไป วันหนึ่งกษัตริย์ได้ปลอมตัวเข้ามาที่หอนางโลม เขาได้ดูการไล่ลำอันสวยงามของเธอ ตามข่าวที่ได้ยินมา ถึงขนาดที่กำลังทำงานอยู่ ก็มีภาพเธอลอยเข้ามาในหัว กษัตริย์เลยต้องปลอมตัวเข้ามาหาเธอที่ห้อง ขอเข้ามาดูเธอเล่นพิณแบบส่วนตัว และอีกตามเคย กษัตริย์ที่ปลอมตัวมา ก็ขอมีอะไรกับเธอ โดยการแลกกับอะไรก็ได้ ที่เขาสามารถหาให้เธอได้ แต่ในครั้งนี้ต่างออกไปจากครั้งก่อนๆ Er Woo Dong เธอไม่ร้องขออะไรจากเขาเลย ยอมมีอะไรกับเขาอย่างง่ายดาย เหมือนกับเธอรู้ว่าเขาคนนั้นคือกษัตริย์ ทางด้านของลีดงก็เป็นชายอีกคนหนึ่งพยายามทำทุกอย่างเพื่อให้ได้เข้าไปพบกับ Er Woo Dong ถึงกับยอมลงทุนมีอะไรกับแม่เล้าเพื่อให้ได้พบเธอเขาเข้ามาที่ห้องของ Er Woo Dong ขอร้องให้เธอมีอะไรกับเขาเหมือนกับชายคนอื่นๆที่ผ่านมาเธอได้ยินคำขอร้องจากเขาแต่เธอดันกลับหัวเราะออกมาก่อนที่จะเปิดเผยตัวตนว่าเธอคือใครและบอกกับเขาไปว่าเขาไม่มีสิทธิ์ครอบครองตัวของเธอลีดงตกใจมากที่เห็นภรรยาของตัวเองเขาตะโกนด่าเธอชุดใหญ่ก่อนที่เธอจะเรียกให้ยามมาลากเขาออกไปลีดงหลังจากกลับมาถึงบ้านเขาก็คิดถึงวันเก่าๆของเขากับเฮอินแต่ยิ่งคิดเท่าไหร่มันยิ่งทำให้เขาโมโหเขาเลยตัดสินใจถือดาบคู่ใจไปที่หอนางโลมบุกเข้าไปหา Er Woo Dong เขาใช้ดาบฟันทุกคนที่ขวางหน้าแล้วเขาก็บุกเข้ามาหาเธอจนสำเร็จเขาเอาดาบจ่อไปที่คอของเธอพูดแสดงความเป็นเจ้าของเธอแต่เธอกลับบอกว่าเขาไม่ใช่เจ้าของของเธอและยังย้ำอีกว่าเธอคือ Er Woo Dong ไม่ใช่เฮอินภรรยาของเขาลีดงได้ยินแบบนั้นเขาเลยขู่จะฆ่าเธอเธอเลยบอกกับเขาไปว่าถ้าเธอตายแล้วทำให้เขามีความสุขได้ก็ทำได้เลยลีดงยกดาบขึ้นมาเตรียมที่จะปิดชีพเธอ Er Woo Dong เธอหลับตารับการตัดสินใจของลีดงผู้เป็นอดีตสามี เขากลับปักดาบลงที่พื้นก่อนจะเดินออกไปอย่างผู้แพ้เช้าวันต่อมาเหล่าขุนนางหลังจากที่ได้รู้ว่า Er Woo Dong คือลูกสาวของเสนาบดีพักก็ยอมรับการกระทำของเธอไม่ได้เลยพากันไปแจ้งศาลในคืนวันนั้นทหารต่างพากันมาหาตัว Er Woo Dong แต่ยังดีที่ Er Woo Dong เธอมีมูกงคอยช่วยเหลืออยู่เขาพาเธอหลบหนีจากการจับกุมของทหารมาที่โรงนาแห่งหนึ่งเตรียมที่จะหนีลงเรือไปเมืองอื่นแต่เธอกลับไม่ยอมที่จะหนีไปเธอตั้งใจจะใช้การตายของเธอเพื่อเป็นเครื่องเตือนใจให้กับผู้หญิงคนอื่นไม่ถูกมองข้ามเหมือนกับเธอมูกงขอร้องไม่ให้เธอทำแบบนี้แต่เธอกลับขอร้องกับเขาว่านี่เป็นสิ่งที่เธอต้องการจริงๆเมื่อจบประโยคทั้งคู่ก็โผล่เข้ากอดกันราวกับว่านี่จะเป็นกอดสุดท้ายทั้งเขาและเธอเช้าวันต่อมา Er Woo Dong เข้ามอบตัวพร้อมกับทิ้งจดหมายกับปิ่นปักผมที่มูกงเคยให้เอาไว้ในจดหมายเขียนขอโทษมูกงถึงความสำคัญของคนใกล้ตัวหากชาติหน้ามีจริงขอให้เขาและเธอกลับมารักกันอีกครั้งเธอถูกคุมตัวไปทรมานและตัดสินประหารชีวิตและในคืนวันนั้นกษัตริย์เข้ามาหาเธอที่ห้องขังบอกกับเธอว่าเขาสามารถสั่งปล่อยเธอออกไปได้เพียงแค่เธอขอเขาแต่เธอกลับไม่เลือกที่จะให้กษัตริย์ช่วยแต่เลือกที่จะตายในชื่อ Er Woo Dong เช้าวันประหารมีผู้คนเข้ามาดูการประหารครั้งนี้มากมายหลังจากศาลอ่านคำกล่าวหาเสร็จทหารก็บังคับให้ Er Woo Dong นั่งคุกเข่าสีหน้าเธอไม่มีความเกรงกลัวต่อการประหารเลยแม้แต่นิดเดียวเพชฌฆาตเริ่มลำดาบเตรียมที่จะลงมืออยู่ๆก็มีเสียงเรียกเฮอินดังมาจากกลุ่มฝูงชนที่เข้ามาดูการประหารในครั้งนี้เสียงนั้นเป็นของมูกงชายที่รักเธออย่างสุดหัวใจเขาพุ่งผ่านการสกัดจากทหารเพื่อที่จะเข้าไปช่วยเธอแต่ก็โดนทหารเข้ามาคุมตัวอยู่ดีเขาพยายามอย่างสุดความสามารถที่มีจนหลุดออกมาจากการคุมตัว ก่อนจะโดนทหารใช้ท่อนไม้ตีไปที่ขาและหลัง จนล้มลงไปคุกเข่า ก่อนจะมีทหารอีกคนใช้ไม้ตีไปที่หัวอย่างรุนแรงทำให้เขาล้มลงไปนอนที่พื้น Er Woo Dong หรือเฮอิน เธอเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดก็ทำได้แค่นั่งคุกเข่าร้องไห้รอการลงดาบจากเพชฌฆาตเท่านั้น มูกงพยายามลุกขึ้นเพื่อไปหาเธอ แต่มันเป็นจังหวะเดียวกันกับที่ศาลสั่งให้เพชฌฆาตลงดาบ แล้วเรื่องนี้ก็จบครับ เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับสำหรับหนังเรื่อง Er Woo Dong บุปผาเลือด หลังจากฟังสปอยไปแล้ว มีความคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ คลิปหน้าจะเป็นเรื่องอะไร ใครที่ไม่อยากพลาดในคลิปต่อไป ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ